I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา สรุปเรื่องของ AI Yearbook ให้ฟังนะครับ ว่าจริงๆแล้วนะครับ คืออะไรแล้วก็ทำไมฮิตกันนะครับ ผมมาช้านิดนึงนะ เพราะว่า หลายคนเล่นกันไปเยอะแยะแล้วนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งมานะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ผมสอนไปนะครับ มันจะเป็นแอปของ lemon8 นะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันมีหลายแอปนะครับ มันไม่ใช่มีแอปเดียวนะครับ แต่ว่า ต้องอธิบายก่อนว่าไอ้ AI Yearbook มันมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ้างอิงจากของไทยรัฐเขาสรุปไว้ให้นะครับ ก็คือนะครับ เขาเป็นนี่แต่งรูปแบบ AI Yearbook นะครับ ก็คือเหมือนกับย้อนวัยนะครับ แต่งตัวแบบวัยรุ่นอเมริกานะครับ ยุค 90 ยุคพวก ทอมครูซอะ Top Gun อะอย่างนั้นนะครับ ก็คือมันก็จะมีหลายแอปที่สามารถเอาหน้าเราอะไปใส่ได้ก็คือ AI ฉลาดนะครับ มาดูก่อนว่ามีแอปอะไรบ้างนะครับ จากข้อมูลมีแอป Epik นะครับEpik ผมมีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ดูด้านขวาเลยนะครับ ผมเปิดไปด้วยนะนี่ Epik นี่ Epik กดเข้าไปซิ นี่เลยครับ วัยรุ่นเมกา เขาเรียกว่าวัยรุ่นเมกานี่ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ เหมือน Top Gun อะ Top Gun เดี๋ยวขออนุญาต อ่านข้อมูลนิดนึงนะครับ อ้างอิงนิดนึงนี่เขาบอกว่านะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ต้องเป็นแอปนี้นั่นคือ Epik นะครับ ตัวที่เปิดนั่นแหละครับ เพราะว่าทำครั้งเดียวนะครับ มีให้เลือก 60 รูปในหลายเวอร์ชั่น รูปที่ได้ออกมาค่อนข้างสวยดูเป็นธรรมชาติ ไม่หลอกตาประมาณนั้นนี่ลองดูนะครับ นี่มีพรีวิวให้ดูด้วยนี่ ใส่ชุด โคตรวัยรุ่นเมกานะครับ แต่ว่า มีขั้นตอนบอกนะครับ ขั้นตอนโหลดแอปมาโหลดมาแล้วนะ ผมโหลดมาแล้ว แล้วก็เลือกโหมด AI Yearbook ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพเซลฟี่ของตัวเอง 8 ถึง 12 รูปนะครับ 8 ถึง 12 รูป ต้องเป็นภาพที่เห็นหน้าชัดนะครับ และฉากหลังไม่รก ฉากหลังไม่รกคืออะไรเพื่อนๆ ก็คือหลังเป็นกำแพงอย่างเงี้ย เป็นพื้นหลังแบบสีเดียวนะครับ ไม่ใช่แบบข้างหลังเป็นต้นไม้ใบไม้เยอะแยะแบบเนี้ย AI มันก็แยกลำบากนะครับ เอาที่มันแบบแยกง่ายๆนะครับ พื้นหลังแบบเป็นหลังติดกำแพงหรืออะไรแบบนี้ได้ ถ่ายภาพแบบหลังเบลอแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็มีภาพในหลายๆมุมนะครับ แล้วก็นะครับรูปที่ไม่สามารถใช้ได้คือห้ามใส่แว่นตาใส่หมวกนะครับ หรือว่ามีอะไรปกปิดใบหน้านะครับ รูปเต็มตัวหรือครึ่งตัวรูปที่โค้ดอัพหน้ามากเกินไปภาพหมู่รูปขาวดำรูปไม่ชัดรูปที่ซ้ำกันรูปที่แต่งหน้าจัดรูปเด็ก ฮะรูปเด็กอนาจารเด็กรูปว่าวิวเอามาทำไมไม่ต้องนะเอาแค่หน้าเนี่ยชัดๆพอนะครับ แล้วก็เลือกว่านะครับว่าจะผู้ชายผู้หญิงเลือกได้นะครับหรืออื่นๆก็ได้นะครับ7อัปโหลดแล้วชำระค่าบริการโดยมีให้เลือก2ราคาคือ149 บาทรอ24ชั่วโมงนะครับได้60รูปและ199 บาทรอ2ชั่วโมงนะครับได้60รูปโอเค Epik เสียตังค์จบนะครับจบมันเสียตังค์นะครับ อันนี้คือ Epik นะครับเพื่อนๆที่อยากลองก็กดดำเนินการแล้วก็เลือกรูปแล้วก็ไปจ่ายตังค์นะครับราคาตามนี้เลย149นะครับ60รูปรอ24ชั่วโมงส่วน199นะครับรอแค่2ชั่วโมงได้60รูปนะครับเสียตังค์นะครับต่อมานะครับต่อมามันมีข้อดีก่อนฟังก่อน ข้อดีก็คือตามกระแสนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเช่านะครับหล่อแน่นอนสวยแน่นอนนะครับแล้วก็เห็นหน้าตัวเองชัดเจนสายฝอนะครับ คือดูดีเพราะงั้นเถอะมีหลายเวอร์ชันนะมีรูปหลายแบบเนี่ยดูนะครับข้อเสียไม่ฟรีนะฮะอย่างที่บอกไปเสียตังค์แล้วก็รอนานนะครับ ค่าบริการก็100 กว่าบาทนะครับ ยิ่งถ้าใช้พร้อมกันหลายๆคนเนี่ยแอปล้วนนะครับรอนานกว่าเดิมนะครับ ได้รูปสไตล์การตกแต่งตัวนะครับ และฉากหลังเหมือนคนอื่นที่เล่นแอปเดียวกันแค่เปลี่ยนหน้าก็คือมันก็เหมือนคนอื่นแหละนะครับเปลี่ยนหน้าเฉยๆแต่ว่าพื้นหลังก็เหมือนกันมันก็ต้องอย่างนั้นสิแอปมันจะไปทำหลายๆได้ไงล่ะ ต่อไป lemon8 ผมเพิ่งสอนไป lemon8 นะครับ lemon8 เนี่ยฟรีทุกคนใครอยากเล่นฟรีไป lemon8 นะครับนี่ lemon8 นะครับ LEMON แล้วก็เลข8นะครับกดเข้าไป อยู่ตรงนี้เลย lemon8 หน้า home นะครับหน้า home ตรงนี้ เพื่อนๆก็ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ข้างบน กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันนี้ครับ Photo Studio นะครับ เนี่ยแล้วก็สร้างรูปภาพได้เลยนะครับเขาก็จะให้เลือกรูปนะครับเนี่ยลองเลือก หมวดการเล่นก่อนนะครับเขาก็จะมี pattern ให้นะครับแล้วก็มีการปลดล็อก นะครับอันใหม่ที่ผมยังไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยวลองเล่นให้ดู แล้วก็เลือกรูปนะครับผมเลือกรูปหน้าแมว ปุ๊บ เล่นให้ดูเลยนะครับเล่นให้ดูเลยนะครับ lemon8 มันฟรีครับ มันดีตรงนี้มันฟรีแล้วก็คล้ายๆกันนี่ เฮ้ยแม่งสวยว่ะ หน้าแมวมากเลยผมอะ สวยว่ะ กดดาวน์โหลดเก็บไว้ ปุ๊บ โอเคเรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ฟรี สุดยอดอ่ะเดี๋ยวมาดู ข้อไอ้นี่ที่เขาเขียนไว้หน่อยสิ ผมสอนเล่นแล้วนะอันนี้ นะครับรูปก็เป็นหน้าตรงนะครับข้อดีฟรี รอไม่นานนะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะข้อเสีย รูปหลอกตาไม่กลมกลืน ไม่กลมกลืนเหรอวะ อ๋อ เข้าใจแล้ว Epik มันจะเป็นทรงแบบ 90 ไงแต่ว่าอันนี้มันเหมือนแบบเกาหลีโอเค get นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งโหลดแอป จะต้องรอ 1-2 วันเพื่อให้ระบบอนุญาตให้ใช้ฟิลเตอร์อ๋อ ของใหม่ต้องรอก่อนนะครับ มีเฉพาะรูปผู้หญิงจริงจริงจริงไม่มีผู้ชายนะครับ ผู้ชายมันต้อง Epik เมื่อกี้เนาะ แล้วก็ ต่อไปครับ Beauty Cam ผมลองโหลดเลย Beauty Cam นะครับ Beauty Cam โหลดมาเพื่อ ทำให้เพื่อนๆดูนี่ Beauty Cam นะครับ กดซิ อุ๊ย มีเลยนะครับ นี่หน้าแรกเขา ขอดูตรงนี้หน่อย ข้อมูล วิธีตกแต่ง ไม่มีค่าบริการเหรอ AI Photo Booth น่ะอยู่นี่ครับ AI Photo Booth นะครับ มี 4 สไตล์นะครับ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่าบริการ999 บาทคืออะไรวะ แอปอะฟรีนะครับ แอปฟรีก็คือโหลดมาเล่นฟรี แต่ว่าถ้าจะเอาฟิลเตอร์ที่เขาล็อกไว้ก็ต้องเสียตังค์โอเคนะทุกคนทรงประมาณนี้ ลองกดดิ มันบอกเสียตังค์เนาะโอเค เสียตังค์ผมไม่เล่นแล้วกัน ให้ดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวอ่านข้อมูลให้ฟังนะครับ สำหรับการใช้บริการครั้งแรกต้องเข้าระบบก่อนนะครับอ๋อ โหลดภาพเซลฟี่ของตัวเองให้ชัดเจนนะครับ อย่างน้อย 8-20 ภาพ แล้วก็กดทำต่อได้เลย เวลารอ 35 นาทีนะครับ ได้4รูปเหรอโถ แล้วก็ถ้าอยากได้สไตล์อื่นเพิ่ม แบบไม่เสียเงินเพิ่ม อะไรอะ ถ้าอยากได้รูปเพิ่มก็เลือกได้เลย ไม่เสียเงินเพิ่มนะครับ รอประมาณ 8-10 นาทีนะครับ แล้วก็ข้อดี ใช้เวลารอไม่นานเท่า Epik นอกจาก AI Yearbook แล้วนะครับ ก็ยังมีให้เลือกธีมอีกหลากหลาย มีผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยมันดีตรงนี้ว่ะ มีผู้ชายผู้หญิงนะ แล้วก็ภาพที่ได้ไม่มีความเหมือนต้นฉบับเท่าไหร่อะดี ข้อเสียเหรอ <laughs> เหมือนเป็นใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมีขั้นตอนและเงื่อนไขที่ซับซ้อน สรุปอันไหนดีกว่ากันนะครับ Epik ดีสุดนะครับ เสียตังค์แต่ถ้าฟรีก็ Lemon8 ดีสุด ผมเล่น Lemon8 เพราะว่าผม ชอบของฟรีนะครับ โอเค get แล้วไหมข้อมูลแน่นๆเลยทุกคน วันนี้เอาสรุปข้อมูลมาให้ดูนะจ๊ะ แล้วก็เพื่อเป็นการ ตอบแทนผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ สนับสนุนค่ากาแฟกันนะครับ แล้วก็ ที่คลิปเนี่ยผมก็จะแปะพวก คอมเมนต์ไว้นะครับ คอมเมนต์แล้วก็ลิงก์นะครับ ลิงก์ Affiliate Program นะครับ นี่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ก็จะแปะพวกสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ ประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ บัตรเครดิตมีหลายใบนะ แล้วก็ซื้อ iPhone นะครับ จอง iPhone หมวดสินเชื่อนะครับ ส่วนบุคคลนะอะไรประมาณนี้ หมวดอสังหาริมทรัพย์นะครับ รีไฟแนนซ์ของเกียรตินาคินนะครับ สั่งซื้ออุปกรณ์กีฬาออนไลน์นะครับ ของแท้นะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ซื้อมือถือ ประกันรถยนต์ออนไลน์ สินเชื่อรถยนต์ออนไลน์นะครับ ซื้อหนังสือออนไลน์ B2S C1 เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada หรือว่ารีวิวนะครับ สินค้าที่ซื้อจาก Shopee แล้วก็ Lazada นะจ๊ะ อยากจะสนับสนุนกันก็ง่ายๆครับ จะซื้อของอยู่แล้วก็ซื้อผ่านลิงก์ผมนะครับ ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วย เท่านั้นเองนะจ๊ะ ง่ายๆไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ สวัสดี บ๊ายบาย